ครับผมชื่อสมศักดิ์ชื่นอยู่นะครับ อยู่ที่นี่ก็มีหน้าที่เป็น manager นะครับ ซึ่งซึ่งเป็นบริษัทของเราเอง ซึ่งเป็นบริษัทในครอบครัวของเรา ก็จะดูแลทุกทุกอย่าง
ครับก็ผม ชื่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ งานที่รับผิดชอบก็ตั้งแต่รับออเดอร์ design สั่ง mat แล้วก็ทำ process CAM ให้พนักงานทำงาน
เมื่อก่อนผมก็เคยทำงานอยู่ตามอยู่โรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์นะครับ ก็ พอดีมีโอกาสได้อยู่ในในจุดที่ทำในส่วนของ Engineering หรือวิศวกรรม ก็เลยทำมาเรื่อยๆ ก็มีความรู้เกี่ยวกับการออกแบบเครื่องจักร แล้วก็ พวก jig fixture อะไรต่างๆ ก็จะอยู่ในสายงานผลิตมาประมาณ สิบห้า ปี เราจะถามความต้องการของลูกค้าว่าเขาต้องการอะไร เราจะเริ่มตั้งแต่ concept design ให้เขา เราก็จะส่งขั้นตอนการทำงาน แล้วก็ออกแบบเป็นตัวเครื่องจักรคร่าวๆ โดยใช้ซอฟต์แวร์ สาม ดี ที่เราใช้กันทั่วไป งั้นเราก็จะเสนอให้ลูกค้าดูก่อน แล้วก็เสนอราคา ก็จะมีเครื่องจักร แล้วก็มีพวก jig fixture แล้วก็จะมีพวก งานประกอบที่เป็นงานเชื่อมอะไรพวกนี้ครับ ปัจจุบันที่เราทำ คือจุดเด่นของเราคือหนึ่งมาหาเรา เรามั่นใจว่าเราทำให้ลูกค้าจบ เพราะว่า ด้วยประสบการณ์ของตัวเองที่ทำงานมาในโรงงาน สิบห้า ปี เราจะเห็น เกี่ยวกับปัญหาต่างๆ ในรายการผลิต ยกตัวอย่างให้เรื่องคุณภาพ เราจะควบคุม control ยังไง อย่างถ้าเกิดลูกค้าที่เป็น โอ อี เอ็ม ผู้ประกอบรถยนต์โดยตรงมา audit เรา สิ่งที่เขาต้องการคืออะไร เราจะรู้ว่า สายการประกอบการผลิตของรถยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ ลูกค้าต้องการของดี ปัญหาคือหนึ่งเราออกแบบเขียนแบบได้ สาม ดี ได้ แต่พอเราจะไป machine งานเองเนี่ย เราทำไม่ได้ เราต้องไปเขาเรียกไปคีย์หน้าเครื่อง โดยการป้อน X Y Z ซึ่งมันช้า เพราะในการคีย์แต่ละครั้งเนี่ยแทนที่เครื่องเรามันจะ run ใช่ไหมครับ เราไปคีย์สมมติงานยากๆเราไปคีย์เป็นหลายๆบรรทัดหลายๆ operation มันเนี่ยมันทำให้เครื่องเราหยุด เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมองว่าเราต้องใช้ซอฟต์แวร์ สาม ดี เสร็จเราก็ต้องมี มี CAD CAM เข้ามาช่วย เพราะเราสามารถเตรียม CAD CAM ไว้ได้ก่อน เพียงพอเราเตรียมเสร็จเราก็แค่เอา thumb drive ไปเสียบ มันก็สามารถ run ต่อเนื่องได้ ก็ถ้าเป็นงาน Machining Center Machine ใช้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าเพราะเราเขียน สาม ดี ใน Solid SolidWorks เสร็จแล้วอะเราก็ มันอยู่หน้าจอเมนูเดียวกัน แล้วก็ทำ CAM อะไรเสร็จ ก็ก๊อปใส่ ยู เอส บี ตัวนี้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไปเสียบมันก็สะดวก
ครับก็โดยส่วนตัว ไม่เคยใช้ CAM รู้จักแต่ไม่เคยใช้รู้ว่ามันเป็น process ในการช่วยในการ คีย์ G code นะครับ โดยส่วนตัวไม่เคยใช้ ก็ที่ได้มาเริ่มใช้ก็คือ ก็ตั้งแต่ SolidCAM เข้ามา แล้วก็เอาวิดีโอมาให้ดู ก็ให้ลองฝึกเล่น อ่าครับเราก็ลองเล่นดูก็ มันก็ก็ทำงานง่ายขึ้น แล้วก็ทำงานเร็วขึ้น แล้วก็ process ที่เป็นงานที่มันยากๆแล้วก็สามารถทำได้ ง่ายขึ้น
โอกาส ที่ เราสามารถขายของได้เร็วขึ้น แล้วก็ถ้าเราสามารถขายของได้เร็วขึ้น มันก็เหมือนว่า โอกาสที่ออเดอร์ใหม่จะเข้ามา ใช่ไหมครับ ก็คือตัวนี้แหละที่มันทำให้พี่ตัดสินใจว่าถ้าเราช้าเราผลิตช้า แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ออเดอร์ใหม่ แล้วเมื่อไหร่เราจะ support ลูกค้าได้ หรืองานที่มันยากซับซ้อนมากขึ้น ถ้าเกิดเราไปใช้ซอฟต์แวร์ที่ มันเป็น non license หนึ่ง ปัญหา พวก เขาเรียกอะไร งานที่มันมีความซับซ้อนความยากเนี่ย เราไม่สามารถทำให้จบได้ แต่พอเราใช้มันจะแล้วมันทำให้เราจบทำไมถึงทำให้เราจบ เพราะว่าทีม support ทาง AppliCAD เองหรือ SolidWorks SolidCAM เนี่ย เขาสามารถให้ความรู้เราได้เต็มที่ พี่ก็เลยมองจุดนั้น ก็เลยมองว่าเฮ้ยมันคุ้ม เพราะว่ามันอาจจะลงทุน ถ้ามองบางคนอาจจะมองว่ามันก้อนใหญ่นะ แต่ถ้าเราคือเราลงทุนทีเดียว แล้ว เราใช้ได้ยาวแล้วก็มั่นใจทั้งเครื่องเราก็ไม่ชนอะไรเราก็ไม่ชน แล้วเราไม่ต้องมากังวลใครจะมาคอยตรวจ license เรา หรือไปบางที่เราไปบอกลูกค้าได้เลยว่าเฮ้ยเราใช้ license นะ เราเราไม่ได้เอาของเถื่อนมาทำไม cost ราคาขายแล้วเท่านี้ เพราะผมลงทุน เพราะผมใช้ license เพราะนั้นราคาผมก็ต้องเป็นประมาณนี้ แล้วงานจบคุณภาพดีแน่นอน อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยมั่นใจว่าเอามาแล้วมันคุ้มเพราะเราใช้ได้ระยะยาว เพราะงานมันก็เสร็จได้เร็ว ขายของได้เร็ว profit เราก็มาเร็ว ผมมอง AppliCAD ถือว่าเป็น เป็นบริษัทที่เพิ่งเข้ามาคู่ค้าครั้งแรก แล้วก็ ให้ความ กรุณาได้เลย เพราะว่าหนึ่ง เอาซอฟต์แวร์มาให้เราลองใช้ นานมากกว่าพี่จะซื้อ พี่ก็พยายาม <laughs> คือกว่าจะซื้อก็คือบ่ายเบี่ยงอ่ะเพราะเรา SME เล็กๆสถานะทางการเงินเราไม่ได้เหมือนบริษัทใหญ่ที่เราจะลงทุนซื้อทีเดียว ดีใจที่ AppliCAD ให้โอกาสแล้วก็มีน้ำใจให้เราอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรายังไป ป้อนโปรแกรม หน้าเครื่องมันจะใช้เวลานานมาก แล้วก็ยังไปเขียนแบบโดยมือหรืออะไรพวกนี้กว่าเราจะเสนอราคาได้กว่า คือลูกค้าไม่เห็นภาพ ถ้าเราไปเขียนแบบโดยมือแล้วส่งพร้อมใบเสนอราคาแบบไม่มีพวกนี้ ลูกค้าจะมองภาพไม่ออกแล้วเขามันจะทำให้เรา อธิบายลูกค้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันจำเป็นที่ต้องใช้เทคโนโลยีทางด้านซอฟต์แวร์ในการออกแบบเขียนแบบ มันก็จะทำให้ step ในการเสนอราคาได้เร็ว ลูกค้าสามารถเห็นสามารถตัดสินใจได้เร็ว เพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสได้ออเดอร์ พอเรามีโอกาสได้ออเดอร์เสร็จ อีกตัวหนึ่งพอไปถึงในส่วนของกระบวนการทำงาน ถ้าเรายังมาทำงานแบบช้าๆ คอยจิ้มหน้าเครื่อง โดยใช้ช่างที่ประสบการณ์อย่างเดียว โดยที่ไม่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเนี่ย ก็จะช้า อย่างยกตัวอย่าง ถ้าเป็นช่างสมัยเก่าก็คือช่างทำงานหน้าเครื่องก็ใช้ CAD CAM ทั่วไป โดยที่เขาทำงานทุกวันเหมือนเดิมเหมือนเดิม แต่เขาไม่ได้รับรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง SolidWorks SolidCAM เข้ามาเนี่ย อย่าง ลูกน้อง engineer ที่ทำงานด้วยกันหนึ่งเขาไม่ได้เป็น CAM มาเลย แต่พอมาใช้อย่าง SolidWorks SolidCAM เนี่ย เขาสามารถทำงาน CAM เหมือนคนทำงานมานาน ซึ่งเขาก็ยังไม่ได้ไป training นะครับ มีแต่ทีม service ที่มาก่อนที่จะขายโปรแกรมอะไรมา test มา ก็มา train กันหน้างานแป๊บเดียว ผมรู้สึกว่าซอฟต์แวร์มันทำให้ เทคโนโลยีที่ให้มาเนี่ย มันทำทำงานง่ายทำงานได้เร็ว งานที่เราไม่เคยทำ เดิน สาม ดี จริง ๆ แล้วต้องทำงานคนทำงานนานมากถึงจะทำลักษณะงานได้ดี แต่ครั้งนี้ซอฟต์แวร์ สามารถทำให้เราแค่คลิกไม่กี่ครั้ง แล้วสามารถทำให้งานที่เราต้องการออกมาได้ นี่ครับเป็นสิ่งที่ควรจะนำมาใช้ เพราะหนึ่งมันทำให้เรามีโอกาส ส่งงานได้เร็วขายงานได้เร็ว มีโอกาสได้รับออเดอร์เร็ว เพราะนั้นนี่นะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนควรน่าจะเอามา ใช้โดยตรง เพราะว่าผมสัมผัสได้จากประสบการณ์ตัวเอง